อย่างที่รายงานไปนะคะตอนนี้หลายพื้นที่ก็ยังคงเผชิญกับภาวะภัยแล้ง ประกอบกับการที่กรมชลประทานนั้นมีการงดส่งน้ำเพื่อการเกษตรแล้วนะคะส่งผลให้พี่น้องเกษตรกรต้องเร่งปรับตัวแล้วค่ะแล้วก็หาแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกเอง โดยหันมาใช้น้ำบาดาลนะคะเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย ถึงแม้ว่าจะได้ผลผลิตไม่เต็มที่ก็ตาม ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เครื่องสูบน้ำบาดาลสภาพเก่าที่เกษตรกรจำเป็นต้องนำมาใช้ เพื่อเป็นทางออกในการแก้ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นแทบทุกปีไม่ให้ข้าวยืนต้นตาย โดยเกษตรกรรายนี้เตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งในช่วงสิ้นปี ที่ปริมาณน้ำในคลองส่งน้ำจะลดลง จึงได้ลงทุนเงินถึง สองหมื่นห้าพัน บาท เจาะน้ำบาดาลและติดตั้งปั๊มน้ำเพื่อนำมาใช้หล่อเลี้ยงต้นข้าว และเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งในช่วงสิ้นปีนี้
ตอนนี้รัฐบาลก็ไม่สูบน้ำให้ใช่ไหมก็จะใช้น้ำเฉพาะที่เหลือค้างอยู่ ใช้แค่หมด รัฐบาลบอกว่าไม่ช่วยสูบมาให้ใช้แค่หมด ทีนี้ผมก็ มีน้ำบาดาลมั่งผมก็ใช้น้ำบาดาลด้วย เพราะทำไว้หลายปีแล้วน้ำบาดาลนะ
แล้วไงน้ำบาดาลเราใช้ในกรณีไหนบ้าง
กรณีที่น้ำ ธรรมชาติไม่มี น้ำฝนไม่มี แต่แล้งมากๆต้องใช้
การใช้น้ำบาดาลจะมีความยุ่งยากมากกว่า เนื่องจากต้องใช้กำลังในการดึงน้ำขึ้นมา และต้องนำน้ำมาปรับสภาพก่อนที่จะนำมาใส่ในนา เพื่อไม่ให้ผลผลิตเสียหาย แม้จะมีความเสี่ยงสูง แต่ก็จำเป็นต้องหาหนทางเพื่อความอยู่รอด
คือ ช่วยแก้ขัดได้บรรเทาได้ แต่จะดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้ ช่วยบรรเทาได้ มันจะลดลงไปฮะ ก็ผมเคยทำได้สิบแปดไร่ก็ได้สิบเจ็ดตัน เขาก่อนนู้นใช้น้ำบาดาลผมเหลือสิบสามตัน
แต่ก็คือทำให้เรามีรายได้หมุนเวียนเนาะ
อ่า ใช่มีรายได้หมุนเวียน
ในขณะนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีแผนการดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลเพื่อการอุปโภคบริโภคเบื้องต้น สามสิบเอ็ด จังหวัด และจะพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อช่วยเหลือการเกษตรในพื้นที่ประสบภัยแล้งจำนวน หกร้อยสามสิบเก้า แห่ง และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด